I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ก็กลับมาเยี่ยมเยียนอู่วิศวกรรมยานยนต์อีกนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเอาเจ้าซีรีส์700ครับมา เอาซีรีส์700มาทำเป็นเทรลเลอร์ครับ ยังไม่ได้จดรายละเอียดกันเลยนะครับ ผมรีวิวคันนี้ก่อน คันนี้ทำใกล้จะเสร็จแล้ว ขึ้นโครง ตั้งแบบเรียบร้อยครับ เหลือไล่เชื่อมนะครับ ก็เนี่ยผมชอบเหล็กอันนี้มากเลยตัวนี้ สวยมากครับนี่เหมือนรถพ่วงเลย ถึกมากครับ สวย ผมจะเอาแบบนี้นะ ผมว่ามันมีประโยชน์นะ เวลาเราขึ้นปีนอ่ะ ปีนเหยียบตรงนี้ขึ้นไปนะครับ นี่ครับสวย ดูแล้วแข็งแรงเนาะ ดูการยึดนะครับ เหล็กหนานะครับนี่ เหล็กกล่องนะครับ ถึกมาก สวย นี่เป็นป้ายโลโก้ร้านนะครับ ความพิเศษของคันนี้ก็จะเป็นฝาข้างตัวใหม่ ฝาข้างแบบลอนถี่ยิบเลยอะไม่มีเสานะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆ ดูจากฝาข้างแล้วนี่น่าจะเป็นเหล็กจะบอกยังไงดีมันหนามากครับ เดี๋ยวปีนดูดีกว่าปีนดูตรงนี้นี่ครับเป็นเหล็กโค้งเข้าไป ม้วนจากข้างนอกเข้าไปพับข้างในเลยครับความแข็งแรงนี่ถือว่ามาตรฐาน3 มิตรเลยครับ ผมว่าเผลอๆคันนี้แข็งไม่แพ้3 มิตรเลยครับคันนี้ ก็คืออู่เนี่ยเป็นอู่ทำรถพ่วงนะครับ ก็เลยเอาใจชาวหกล้อด้วยครับ เอาแบบแข็งแรงแบบหลานบวชนะครับ ไปด้วยกันเลย รับประกันดั้มเนี่ย3 ปีนะครับ รุ่นนี้ผมว่า3 ปีก็ยังไม่ระแคะระคายเลยครับ สายแบกนี่ชอบแน่นอน อันนี้ก็เหลือไล่เชื่อมครับ เชื่อมน่าจะเชื่อมขึ้นมา ปิดแล้วก็เชื่อมเต็ม เนี่ยเขาจะทับอย่างเงี้ยทับปุ๊บแล้วก็พับเข้าไปข้างในที่ผมให้ดูเมื่อกี้มันจะพับเข้าไปข้างในนู่นเลย นะครับพับเข้าไปม้วนเข้าไปเก็บเลย ไม่แข็งก็จะอยู่ยากนะครับ มีทั้งบนทั้งล่างครับ อันนี้ก็ม้วนทับเข้าไปเหมือนกัน นะครับ
รีวิวให้แน่เป็นรีวิวคันนั้นนะ
อันนี้ครับเสีย
คันแดง
ครับผมได้ครับ เอารถดัม ก่อนครับ ทำคู่กันเลยก็ได้ <laughs> ครับผม นี่ครับมาดูฝาท้ายครับ ฝาท้ายโคตรถึก สุดๆแบกสักประมาณ4 คนได้มั้งเนี่ย นะครับ ดูเหล็กมาดูเหล็กครับดูเหล็ก ดูนิ้วผมนะ หนาเท่านิ้วผมเลยอ่ะ วิ่ง มาปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บเข้ามา แล้วก็ มาเชื่อมใส่ตัวนี้แล้วก็ไล่ยิงขึ้นไปข้างบนอีกโอ้โห ผมบอกเลย
เอาลูกพี่ไงเจ้าก็มาแล้วเด็ด
นะครับ
ลูกพี่ไงก็มาแล้วเด็ด
ไม่อยากออกกล้องมางั้นไปแล้ว เจ้าของรถ ดูท้ายสวยมากครับดูจากทรงข้างหลัง ผมว่าฝาท้ายแบบนี้ก็สวยนะทุกคนว่าไงลองลงความเห็นให้ผมดูหน่อย คุณว่าฝาท้ายแบบนี้กับแบบเก่าอันไหนสวย ผมว่าแบบนี้สวยนะเอาทุกคนนะพูดจริงๆ เนี่ย ผมอยากได้แบบนี้ทุกคนว่ายังไงครับ ทุกคนที่แบบว่าเป็นเซียนรถที่แบบว่าดูการศึกษามาจาก ช่องต่างๆรถอู่ต่างๆเนี่ยทุกคนว่าฝาท้ายแบบนี้สวยไหม ไม่ต้องมีเสาไม่ต้องมีอะไรค้ำเนาะ เออว่ะ ท่าเฮ้ย ดูแล้วเหมือนรถป้ายแดงเลยเนาะ ท้ายปิดท้ายก็สวยนะ เนี่ยแผ่นปิดท้ายครับสวยดี ดูเนี่ยเอาเหล็กราง5เลยนะครับ เหล็กรางน้ำ5เลย รถไถดันนี้ไม่มีสะเทือนเลยครับ มันจะกันอะไรรู้ไหมมันจะกันแค่ซีบิด นะครับ หนักมากนะคันนี้นะหนักจริงๆ อุปกรณ์มีแต่เหล็กหนาๆดูเหล็กตัวนี้อะ ดู เหล็กตัวนี้นะครับใหญ่มากครับล้นลงมาข้างล่างเลย เนี่ย จากนี่ลงมาข้างล่างเลย ใหญ่จริงๆ ปากนกแก้วนี่จะทำเป็นแบบยิงลมนะครับ เดี๋ยวป๋าแกก็จะเอาตัวยิงลมมาประกอบแถวๆนี้แหละ ประกอบใส่ ดูลูกเล่นนะครับตรงที่จับบังโคลน ใส่ใจในรายละเอียดสุดๆครับดู ขาจับบังโคลนครับ เก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะครับ โอเคอยู่นะ เนี่ยเสา ฝาบอกว่าถ้าจะให้แข็งนะครับ อันนี้ก็ตามหลักทุกอู่เขาน่าจะทำนะ ให้อมเหล็กลงมาถึงข้างล่างเลย มันจะทำให้เสานี่แข็งมากครับเวลาดีดท้ายอ่ะ ดีดฝาท้ายนะครับเสาตัวนี้จะไม่หักบางเจ้าเนี่ยจะเอามาตั้ง ลงแล้วเวลาเชื่อมอ่ะมันก็จะอยู่เฉพาะตรงเชื่อม บางๆอ่ะอันนี้มันอยู่เหล็กเนื้อเดียวกันของมันเลย เราก็ไปเสริมเหล็กฉากข้างในอีกนะครับ แล้วก็โป๊เก็บสีอย่างนี้นะครับสวย โอเคอยู่นะ ผมว่าโอเคนะครับตัวนี้ อันนี้ด้านหน้าผมก็จะเอาลายนี้ด้วยนะนี่ ผมว่ามันเป็นลายใหม่ดีจะเอาลายนี้แหละ ผมอยากให้มันแปลกใหม่อยู่แต่ว่าทรงก็อยากจะให้อยู่เหมือนเดิม พวกรูปลักษณ์ของเหล็กนะครับนี่เห็นไหมอย่างเหล็กนี้ในนี้ก็จะเป็นลังเครื่องมือ เป็นลังเครื่องมือที่อยู่ในนี้แหละ สวยสวยสวย รถพ่วงจะไปแล้วบ่เฮีย เดี๋ยวพาไปดูรถพ่วงฝีมือเฮียอีกตัว นะครับ คนก็โทรดี ดีเวลาผมรีวิวอะไรเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูรถพ่วงครับ รถพ่วง ที่ประกอบไป ฮะ วิกเตอร์ดูวิกเตอร์ครับ วิกเตอร์ที่เราเห็นวันนั้นวันนี้ขึ้น เรียบร้อยครับ อันนี้ถูกใจสายแบกแน่นอน
เอาเบิ่งซีมือกัน
ป๊าด ป๊าดเหล็กอันนี้ไหม ใหญ่กว่านิ้วอยู่นะ เหล็กหนาถึกมาก
ตรงน้าวิกเตอร์เพราะว่าอันหูมันหลาย
คือป๋าอ๋อวิกเตอร์คัสซี่ผมถามป๋าเนี่ยเขาเพียงแค่คัสซี่ออกมาหลายค่ะให้หูมันเขาให้มันบิดแรงบิดมันดีดเลย บางคนบอกว่าเวลาขับไปมันหัวสั่นยังเห็น เวลายืนเบียกหนักๆไป
มันอยากกรอบเลยคิดว่า
เนาะ
สี่กรอบเด็ก
ที่จริงอ่ะเพราะจำเป็นต้องเฮ็ดหูหลายวันนี้เนาะ
พี่โน่เนี่ยเพาะนี่แหละจุด
เขาก็เลยต้องเฮ็ดเหล็กตัวนี้ใหญ่เห็นวะ
ครับ
เกือบเท่าเคสซีเลยเหล็กหน้า7นั่นนี่7หรือ8
แปดครับ
8เหล็กตัวนี้หน้า8เลยครับดู
แต่ว่าสิร่องไม่บาง
อ๋อเอาเหล็กใหญ่ไม้บาง
ครับ
เพราะว่าไม้มันเป็นแค่ตัวรับแรงเฉยๆ
เลื่อนไม้เป็นนิ้วครึ่งหรือ2 นิ้ว
นี่ผมจะตามคันนี้ให้ดูนะ ผมจะตามวิกเตอร์คันนี้ให้ทุกท่านได้ดูครับนี่ครับ เพราะว่าผมก็ต้องมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ แคสซีวิกเตอร์เนี่ย เป็นแคสซีที่ รูเยอะจริงๆต้องยอมรับเลย เนี่ย รูเยอะมาก เยอะทั้งเส้น นะครับ แต่เขาจะดามจากตรงนี้ไปดามจากตรงเนี้ยขึ้นไป นะครับตรงเนี้ยมันบางมากเลยทุกคน เนี่ยบางมากเลยครับ เนี่ย บางนะถือว่าบางนะตัวนี้นะ เนี่ยถ้ามันจะหักมันก็จะอยู่แถวนี้แหละเนี่ย เพราะว่าตรงนี้ไม่มีเหล็กดำข้างในเลยไม่มีครับเป็นเนี่ยบางๆเลยครับ ดูกับนิ้วนะบางๆนิดเดียวเอง เสียดายเถอะวะ น่าจะยิงซับตรงนี้มาเลยเนาะ ซับตรงนี้ยาวมาให้มันเชื่อมกับไอ้ปีกผีเสื้อเพาโบกี้ น่าจะยิงมา นี่ตัวนี้รถเพาเดียวนะครับตัวนี้ วิกเตอร์10 ล้อเพาเดียว นะครับ เพาโบกี้สวยมากเลยมีตัวรับ แก้ปัญหาเรื่องแหนบเบียดแคสซีด้วยครับ มึงเบียดแคสซีดีนักเอาตัวนี้มากั้นเลย นะครับอันนี้ห่างนิ้วสอดได้เลย โอเคอยู่เข้าท่าอยู่ คล้ายๆกับเป็นตัวค้ำอ่ะ เป็นตัวค้ำให้เลยครับ ตั้งใจจะเอามาหมุนใส่โดยเฉพาะเลยนะ ดูเป็นแค่น็อตอย่างนี้เอง ตั้งใจที่จะเอามาหมุนเพื่อที่จะให้แหนบนี้ไม่เบียดซองแหนบไม่เบียดนะครับ ดูการทำของป๋า สวยงามจริงๆการวางเหล็กการวางเหล็กการเข้าเหล็ก สวยมาก เข้ากับรูน็อตเดิมเลย เก็บงานเหล็กดีนะครับดู การผ่าเหล็กนะครับดูการผ่าเหล็กการเข้าเหล็ก โอเคอยู่นะอู่นี้นะ พวกสลัก นะครับ ชอบอยู่ อ่ะเราไปดูรถพ่วงกันดีกว่า เขาลองรถพ่วงกันอยู่ไปแล้วบ่ อย่าเพิ่งไป ลองเบรกว่ะ ไปเลยนะ คันนี้แหละที่เรามาเห็นแล้วก็ เพิ่งต่อ ไปแล้วเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ได้ไปไม่ได้ไป คันนี้แหละครับที่ต่อ รับประกัน3 ปีครับ กระบะรับประกัน3 ปี เดินไปดูกันเขาถอยไปทำไมตรงนั้น เขาน่าจะถอยไปยิงยางหรือยิงอะไรสักอย่าง นี่มาดูกันทำกระบะกัน การทำกระบะ แป๊บเดียวขึ้นกระบะ3ลูกป้าตีโถตีถัง ช่างก็ฝีมือแท้กินเร็วแท้วะ แป๊บเดียวไหม เพิ่นล่องเบรกบ่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราไปดูสิ ว่าจะดูกระบะ เดี๋ยวดูเพิ่นลองเบรกกัน ช็อตเด็ดช็อตเด็ด เนี่ยเทรลเลอร์เรา มาแล้ว อันนี้เขามาซ่อมกระบะครับน่าจะเป็นรถล้มมาชนมา วางหัวยังสวยนะ เอาลองเบรกครับ ลองเบรกตัวลูกนะ เอาลองเสร็จแล้วนะ สวยครับสีขาวๆเดิมๆเลย เนี่ยครับกันชนยื่น ผมจะให้แกทำกันชนยื่นให้ด้วยนะ สวยดี ซุ้มล้อกันชนยื่น เป็นรถเดิมๆครับคันนี้ไม่ได้แต่งเวอร์วังครับ อาศัยแข็งแรง ใส่ตะแกรงนี่เขาบอกต้องเสียภาษีเพิ่มไหม ใครที่เป็นเซียนรถพ่วงตอบผมหน่อย เวลาไปใส่ตะแกรงข้างในอ่ะมันต้องเสียภาษีเพิ่มต่อปีหรือเปล่า ได้ยินว่าเขาได้เสียอยู่นะ แต่ก็ไม่มั่นใจ ต่อได้แบบ แข็งแรงถึกใหญ่ ชอบการทำสีอยู่นะ ทำสีได้เนียบดี เนียนดี นี่ครับปากนกแก้วทีเด็ดครับทีเด็ดนี่ใช้งานมาแล้วครับคันนี้ เอาออกไปวิ่งงานเรียบร้อยครับ คือกล้ารับประกัน3 ปีเอาคิดเอา นะครับ3 ปี กระบะดำรับประกัน3 ปี ตัวลูกช่วงล่างรับประกัน2 ปี นะครับ ตัวลูก2 ปี กระบะ3 ปี กระบะต่างหากนะครับกระบะ3 ปี ตอนนี้ลองเบรก น่าจะเอาไปใช้แล้วทีนี้เบรกยังไม่ได้ตั้งหรือเปล่า สวยดี สวยดีครับตัวนี้
เจ๊คนสวยมาไกลมาจากไหนเรามาซื้อรถ
เจ๊มาซื้อคันนี้ป่ะครับเนี่ย
เจ๊บอกว่า
เอา อู้มาก็ตัวนี้ตัว บักดุกดิก บักสิงโตเดอะสตาร์ สิงโตเอา ได้กินหมาเสร็จแล้วอยู่บ้านก็เลี้ยงหมา บักสิงโต มึงเหยียบน้ำมันโอ้ไปทั่วเลย อยู่พี่อยู่พี่อย่าไปงอกทางวุ่น ได้ครับ อ๋อ <laughs>